ชกรณียกิจหนักหน่วงเหน็ดเหนื่อยปานได้ไม่ท้อ ประเทศไทยมีวันนี้หนอก็ใครเล่าพระเจ้าแผ่นดิน
นอกจากจะบอกเล่าถึงพระราชกรณียกิจและการทรงงานเพื่อประชาชนของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าซึ่งเปรียบพระองค์เป็นดั่งผู้ปิดทองหลังพระแล้ว ความพิเศษอีกประการหนึ่งของบทเพลงผู้ปิดทองหลังพระที่แต่งและขับร้องโดยแอ๊ด คาราบาว ก็คือการอัญเชิญพระนามเต็มของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้าพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตรไปร้อยเรียงเป็นบทเพลงได้อย่างไพเราะและยังเป็นบทเพลงเทิดพระเกียรติบทเพลงเดียวที่ขานพระนามเต็มของพระองค์อีกด้วย
พระองค์ทรงเสียสละเพียงไหนมีใครได้เห็นได้ยิน ก็ใครหนอใครดวงใจไฟทวินเป็นผู้ปิดทองหลังพระ
โดยแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาติได้มีโอกาสแสดงต่อหน้าพระพักตร์ครั้งเสด็จพระราชดำเนินไปสักการะพระราชานุสาวรีย์สมเด็จพระศรีสุริโยไทยณทุ่งมะขามหย่องตำบลบ้านใหม่อำเภอพระนครศรีอยุธยาจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบห้า ก่อนหน้านั้นคุณดิษฐรวัชโรไทยรองเลขาธิการพระราชวังเคยพูดถึงเนื้อหาในบทเพลงผู้ปิดทองหลังพระว่าคนที่จดจำพระนามในหลวงได้ยังมีน้อยจึงได้นำพระนามมาเรียบเรียงเป็นเพลงขับร้องโดยยืนยงโอภากุลหลังจากที่พระองค์ทรงได้ฟังและแก้ไขเนื้อเพลงเล็กน้อยในหลวงก็ตรัสชมว่าแอ๊ด คาราบาวเก่งมากที่นำชื่อเรามาใส่ในเนื้อเพลงได้
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพล อดุลยเดชมหิตลาธิเบศรรามาธิบดีจักรีนฤบดินทร์สยามินทราธิราชบรมนาถบพิตร
บทเพลงผู้ปิดทองหลังพระถูกแต่งขึ้นเมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ เขียนเนื้อและขับร้องโดยยืนยงโอภากุลหรือแอ๊ด คาราบาวศิลปินแห่งชาติสาขาศิลปะการแสดงประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก เพื่อร่วมฉลองการครองราชย์ หกสิบห้า ปีและพระชนมายุครบเจ็ดรอบ แปดสิบสี่ พรรษาของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เก้า
ทรงสถิตเหนือเกล้าชาวไทย เป็นดวงใจของแผ่นดิน ทรงสถิตเหนือเกล้าชาว